จะมีคนถวายสังฆทานกี่คนมาเร็ว หยิบปฏิทินไปด้วย
วารามิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต คันหาโต อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ
สาธุสาธุ เอาลูกแบบนี้ก่อนเดี๋ยวลูกทำกะทิให้ผู้ใหญ่ใจดีว่าคล่องเลย
ไปนู่นไปนู่นไปนู่นก่อนไปนู่นก่อนไปนู่นนี่นู่นนะ
นี่เดินมาคุณคุกเข่าใกล้ๆ
ไปเอานู่นนี่
ไปนั่งใกล้ๆนั่ง
ไปขอบคุณค่ะไป คนเดียวให้ฉันแบ่ง
อนุบาล2/2
โรงเรียนอะไรลูก
โรงเรียนวัดประชารังสรรค์
อืมทำไมหนูท่องเก่งจังอะลูกจำแม่นจังเลย
เก่งจังเลยนะ
อืมอันนี้หนูท่องทุกวันเลยไหมลูก ท่องทุกวันเลยเนาะอ๋อ
โยมปฏิทิน
โอเค
ใครสอนลูกมีคนสอนไหม
ผักด้วย ลูกเลมอนด้วย
มีคนสอนเหรอ แล้วส่วนหนึ่งก็จำเองได้เนอะ
โอเค
เขาไม่ค่อยพูด
โอเคลูกอืมโอเคอ่ะโอเค
แต่ท่องให้
หนูชอบไหมหนูชอบไหมลูกชอบชอบชอบไหม เก่งจังเลยตัวแค่นี้เองครับ อืม อ๋อปกติแล้วก็อยู่ก็ช่วยงานตรงนี้ ครับอืมแล้วก็อยู่วัดสุแก้วด้วยนะอ๋อ นี่น้องก็เลยพอเลิกเรียนแล้วน้องก็เลยมีเวลาว่างก็เลยมาช่วยทำวัดตรงนี้ด้วย อ๋อโอเค
นี่เข้าไปเที่ยวข้างในกันนี่
นัมพาอิมานิ มะยัง ภันเต สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ
สาธุแม่นจังเลยนะ อย่าเยอะนะโยม โอ้ยมากไปไม่มีแบงค์20อ่ะ อ๋อ เอานู่นอีกคุณยายให้ อ้าวยกมาประเคนเลยจ้ะ โอ้ดีดีเลยกำลังใช้จ้ะ โตไปนิดหนึ่ง เขาก็ท่องได้พอน้องเขานั่งใกล้ๆเขาก็คอยซ้อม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 จู่ๆเขาก็ ข
ท่องบ้าง
อมั่ง
ขอท่องบ้างอ๋อ
ตอนแรกที่แรกก็สองคนคู่
อืมครับ
ตอนหลังนี่คนเดียวเขาก็
ท่องได้แล้วอืมครับ
ไม่ผิดเลย คือแม่นแม่นไม่ผิดเลย20เที่ยวสัก30เที่ยวจะอึกสักนิดหนึ่ง
อืม
แต่ว่าโดนมากราบรื่นมาก
อืม
เขามีความมั่นใจตัวเองสูง
ครับผม
มีความเชื่อมั่นตัวเองสูงว่าเขาว่าได้
อืม
ไม่ผิด สัก3 เดือนนั้น
3 เดือน เพิ่งท่องเด็กอนุบาลท่อง 3 เดือนครับไม่ผิดเลยสัก
ไม่ผิดเลย
คำหนึ่ง
แปลก
เก่ง
เขาเป็นเด็กใจกว้างมาก
อืม
เวลาเขามาก่อนนะ เดี๋ยวเพื่อนเขาอีก 2-3 คนตัวเล็กเท่ากันเนี่ย เขา บอกเดี๋ยวแบ่งให้ครึ่งหนึ่งนะ
อ๋อครับ
เขาจะไม่เอาคนเดียว
อืม
ทั้งที่คนติ๊บให้เขาเนี่ย
ครับ
100เป็นสิทธิ์ของเขาเลย
รู้จักเอื้อเฟื้อแบ่งปัน
เอื้อเฟื้อแบ่งปัน
ครับ
เขาจะแบ่งให้เพื่อนเขาอีกตัวเล็กๆอีก 3 คน
อืม ครับ
เป็นเด็กที่ค่อนข้างจะเรียกว่าใจกว้าง
อืม
อีกคนหนึ่งนะตัวนั้นมันเล็ก มัน เชื่อไหม มะยังพันเตเนี่ยไม่เตมะยังพันเต
<laughs> เพี้ยนนิดๆ <laughs> เพี้ยนนิดๆครับยังเด็กอัยู่ครับ
ความที่เขาย งเด็กมากอะ
ครับวันนี้น้องน้องเป็นลูกของใครครับหลวงพ่อเป็นคนงานในวัดสวนแก้วนี่ใช่ไหมครับอืม
คนงานนี่ ใช่ ตอนนี้ก็ไปเรียนกันเขาส่วนใหญ่จะว่าได้ตั้ง เกือบทั้งหมดเลย
อืมครับ
7-8 คนได้หมด
ท่องได้หมดเลย
ได้หมดเลย
ครับอืม
แต่ว่าไอ้คนนี้ค่อนข้างจะมันมาแรง
อืม
มาเร็ว ไอ้
เล็กสุดด้วยนะหลวงพ่อเล็กเล็กสุดด้วยท่องเก่งด้วย
เล็กที่สุดเลย เดี๋ยวเท่ากันเลย
อืม
อีกคนนึงเท่ากัน
ครับอืม
เท่ากันเลยอนุบาลเหมือนกัน
อืม ครับ
อนุบาลเพิ่งเข้าเหมือนกัน
ครับ
แต่ไอ้คนนั้น เสียงเขาดังแต่ถ้าเขานั่งคู่กันนะเขาจะท่องดัง
อืม ท่องแข่งกันเลยอืมครับ
แข่งกัน คนจะชอบมาก
ชอบเนี่ยหลวงพ่อ
คนมาวัดเนี่ยจะติดใจ เรียกว่าเป็นเสน่ห์ของวัด
<laughs> น่ารักนะหลวงพ่อนะ
เสน่ห์ของวัด
เป็นเสน่ห์เลยนะครับครับอืม
เป็นเสน่ห์เลย คนบางคนตกใจนะ ใช่เหรอ
ครับ
เขาบางคนก็ว่าลิปซิงหรืออะไรนะ
อืม
นั่นหรือเปล่า
ครับ
มีคนทึ่งอ่ะทึ่งเยอะ
อืมครับผม
เอาแหละ
คาอิมานิ มายัมพันเต สังฆทานานิ สัปปะริวารานิ ภิกขุสังฆสะ โอโนชิยามะ ภิกขุสังฆ อิมานิ สังฆทานานิ สัปปะริวารานิ ปฏิคันหาโต อัมหากัง ทีคารตัง พีตายะ สุขายะ
สาธุจ้ะยกประเคน อ้าวเดี๋ยวให้โยมว่า โอ้มาติ้งขึ้นจัง
ได้ลูก
รับพร ยะถาวะเทวานังปุราปาริปุเรนติ สัพพะลังเอวเมวะโตทินังเปตานังสัพพติ เนี่ย
ครับ
เตรียมเลย
ได้ครับ